นี่หมูเราปรุงมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ก็มีน้ำมันหอยเนาะรสดี แล้วก็พริกไทยนะคะเพื่อนใส่น้ำตาลไหม
ยังใส่ก่อนครับ
อ๋อน้ำตาลไว้ใส่ตอนเสร็จนะคะเพื่อนๆ เบาๆเบาๆกระทะโยก เชฟกระทะโยกเลย เราต้องผัดหมูให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ เชฟประจำบ้านของยายน้อยจะทำ หมูกระเทียมอร่อยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้เรามาทอดกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆให้หอมก่อนนะคะมาทอดกระเทียมกันก่อนค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็มาผัดหมูกันเลยนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราทอดกระเทียมเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะผัดหมูกันเลยจ้า นี่หมูเราปรุงมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ก็มีน้ำมันหอยเนาะรสดี แล้วก็พริกไทยนะคะเพื่อนๆใส่น้ำตาลไหม
ยังใส่ก่อนครับ
อ๋อน้ำตาลไว้ใส่ตอนเสร็จนะคะเพื่อนๆ เบาๆเบาๆกระทะโยก เชฟกระทะโยกเลย เราต้องผัดหมูให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆขานี่ค่ะหมูกระเทียมอร่อยๆนะคะเพื่อนๆจากเชฟประจำบ้านของยายน้อยเองค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ยายน้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ช่วยกดไลค์กด แชร์ให้ยายน้อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ